ร้อมกับคิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะสามารถทํารัฐนูลฉบับใหม่อย่างมีความชอบธรรมได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ทีเดียวเพราะในขณะที่สารรัฐธรนูลท่านได้วินิจฉัยว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยการยกร่างใหม่ทั้งฉบับไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐนูลในขณะนั้นแต่สารรัฐนูลก็ยังมีคำนิจฉัยต่อไปอีกว่า อำนาจในการแต่งตั้งองคอ์กรสูงสุดทางการเมืองหรืออำนาจในการสถาปนารัฐนูลเป็นอำนาจประชาชนก็ควรจะได้ให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐนูลได้ลงประชามาติเชียก่อนว่าสมควรจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่จทำทานครับผมจึงคิดว่านี่คือโอกาสของการจัดทำรัฐนูลใหม่ทั้งฉบับ ก่พระเมื่อสารรัฐนูลท่านได้วินิจฉัยเอาไว้แล้วว่าถ้าจะทํารัฐนูลฉบับใหม่ทั้งฉบับก็ควรจะได้ให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐนูลได้ลงประชามติเสียก่อนว่าเห็นสมควรจะมีฉบับใหม่หรือไม่เราก็ทําประชามติตามที่สารรัฐมนูญท่านได้กรุณาให้คําชี้แนะไว้เป็นแนวทางซึ่งให้ครบถ้วนบริบูรณ์ก็เท่านั้นเองครับซึ่งในชั้นพิจารณาของคณะกรรมการ พิจารณารัฐมนูนแก้ไขเพิ่มเติมทั้งสองฉบับดังกล่าวมาข้างต้นนั้นก็ดูจะมีการปรับปรุงถ้อยคำให้นําไปจัดทำประชามติตามขั้นตามตอนอย่างครบถ้วนบริบูรณ์แล้วเพราะฉะนั้นจึงไม่ควรกังวลแต่อย่างหนึ่งประการใดทั้งสิน้นว่าการจัดทำรัฐรรมนูญฉบับใหม่จะทำได้หรือไม่ได้ถึงขนาดจะต้องส่งเรื่องไปให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามครับถ้าท่านจะยังมีความกังวลอยู่อย่างที่ได้มีท่านสมาชิกวุฒิสภาบางท่านลุกขึ้นมาอภิปรายเมื่อสักครู่ผมก็อยากกล่าวเรียนว่าโอกาสที่จะตรวจสอบการทําหน้าที่และแชมนาจในเรื่องของการจัดทันงรัฐมนตนั้นยังมีอยู่เสมอครับแม้จะผ่านวาระสามไปแล้วผ่านการจัดทําประชามติไปแล้วก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะนําถวายพระมหาสัตว์เพื่อทรงลงพระมาไมาไทย ก็ยังตรวจสอบได้อีกและก็เป็นการตรวจสอบที่ชอบโดยรัฐนูลเจเอกด้วยเพราะกําหนดเอาไว้ในรัฐนูลเองคือที่กําหนดเอาไว้ในบทมาตร,รา256อนุมาตรา9ความ,มสมานฉันท์ความปรองดองซึ่งดูท่านปานเองก็มีความประสงค์ใหญ่ย่างยิ่งที่จะให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราในขณะนี้ผมคิดว่าถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว ผมจึงไม่เห็นเหตุผลและความจําเป็นแต่ประการใดที่จะต้องเสนอเรื่องเหล่านี้ขึ้นไปให้สารรัฐนูลวินิจฉัยอีกซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าท่านมีอำนาจที่จะวินิจฉัยเป็นอย่างอื่นได้หรือไม่ชำไา้ครับวันนี้คนมีความหวังกันมากตามสมควรครับว่าเราจะมีรัฐมนตรฉบับใหม่ภายใต้าการจัดทําร่วมกันของตัวแทนของประชาชนเองที่ได้รับเลือกตั้งออกมาเพราะฉะนั้น ถ้าความหวังดังกล่าวนี้เป็นอันต้องล่มสลายไปขอเป็นทานาเสียดดยเหมือนกันครับว่าถ้าเมื่อไรก็ตามคนในประเทศนี้จะมีความรู้สึกว่าการจัดทำรัฐมนูรฉบับใหม่สาม,มารถจัดทำได้โดยรัฐประหารแต่ประการเดียวเท่านั้นประชาชนเจ้าของประเทศเองไม่มีโอกาสที่จะได้ร่วมกันจัดทำรัฐมนูร ผมคิดว่าถ้าเป็นเช่นนั้นความไม่เป็นมงคลขอย,ย่อมจะเกิดขึ้นกับระบบการเมืองไทยอย่างไม่ต้องสงสัยเลยโดยเหตุผลทางข้อกฎหมายและโดยเหตุผลทั้งาง,างการเมืองที่กระผมได้กราบเรียนท่านประธานไว้แล้วกระผมจึงไม่ไม่เห็นความจําเป็นที่จะต้องเสนอยตินี้ไปสู่สารรัฐธรรมนูนแต่ประการใดทั้งสิ้น